สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คนไทยไม่ทิ้งกัน แห่ชื่นชมตำรวจและไรเดอร์ ช่วยสาวขับรถยางแตก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมาก หลังจากที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์ภาพความประทับใจของน้ำใจคนไทยด้วยกัน โดยได้โพสต์ในกลุ่มสายใหม่ต้องรอดเล่าถึงเหตุการณ์นี้ว่า ขออนุญาตแอดมินค่ะ #อยากชื่นชมและขอบคุณ ดาบตำรวจธงชัยคงจันทร์และพี่แกร็บฟู้ด ที่ได้ให้การช่วยเหลือดิฉันในขณะที่รถของดิฉันยางแตกก่อนถึงบ้านเอื้ออาทร ขอบคุณในความมีน้ำใจของพี่ทั้งสองคน ถ้าวันนี้ไม่ได้พี่ทั้งสองคนคงแย่แน่เลย #ขอบคุณมากๆค่ะ หลังจากที่ได้มีการโพสต์ภาพออกไป ก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สังคมต้องช่วยกันออกมาชื่นชมคนดีค่ะ คนแบบนี้แหละค่ะ ที่โลกต้องการ ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ